สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะที่โรงเรียนมีกิจกรรมขอขมาอำลาครูนักเรียนชั้นป.6 นะคะ ขณะนี้นะคะครูพามาดูในส่วน backdrop นะคะที่ทางเจ้าหน้าที่ได้จัดไว้ให้ ทั้งลูกๆของเราทั้งผู้ปกครองนะทั้งคุณครูบุคลากรทุกท่านค่ะที่มาแสดงความยินดีกับเด็กๆ ก็จะมาถ่ายรูปที่ backdrop นี้เป็นที่ระลึกกันนะคะ มีตั้งหลายจุดนะคะ ด้านนี้ก็มี ด้านนี้ด้านนู้น นะคะ แล้วก็มีที่สำหรับท่านผู้ปกครอง ได้ นั่งนะคะเป็นเก้าอี้เราจัดไว้ให้นะคะเป็นบางส่วน แล้วก็ backdrop ทางด้านนู้นนะคะ แล้วที่ณจุดนี้ที่ครูยืนอยู่ก็คือโดมนะคะ แต่ส่วนที่จัดพิธีก็คือที่พระอเนกประสงค์อยู่ทางด้านหลังค่ะ เดี๋ยวสักครู่จะมีพิธีนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ พอ มี backdrop จุดต่างๆนะคะ ซึ่งขณะนี้ท่านผู้ปกครองบางส่วนก็ได้มาส่งลูกหลาน เข้ามาร่วมพิธี ก็จะมีดอกไม้ที่ทางเอกชนค่ะ ได้นำดอกไม้มาจัด เพื่อบริการให้กับเด็กๆนะคะ และผู้ปกครองหรือผู้ที่มาร่วมแสดงความยินดี กับเด็กๆที่จบการศึกษาชั้นป.6 นะคะในปีนี้ค่ะ ก็เด็กๆสมัยนี้นะคะ เวลาเขาเรียนจบแล้วเนี่ยเขาก็จะมีการแสดงความยินดีกัน นะก็เหมือนกับผู้ใหญ่นะคนเด็กใหญ่ที่ จบปริญญาแล้วก็ได้รับปริญญากันก็มีช่อดอกไม้แสดงความยินดี
อ๋อถ้าเป็นช่อดอกไม้ที่มีแบงค์20 200ก็ขาย400ก็คือ
เดี๋ยวนี้ทันสมัยนะ มีช่อเป็นเงินด้วยอ่ะ วันนี้ช่อแบงค์ร้อย <laughs> ช่อเท่าไหร่อะเนี่ยแบบเนี้ย
อันนี้ 1,200ค่ะ
1,200แล้วที่เป็นแบงค์20ล่ะคะ นี่ข้างบน
แบงค์20 400
400สวยนะคะเนี่ย สวยงามนะคะ ซึ่งในยุคโควิดเราต้องเว้นระยะห่างกันนะคะ ทุกทีเราจะจัด รวมกันหมดเลยชั้นป.6 เนี่ย แต่เนื่องจากว่ายุคโควิดเราต้องแบ่งครึ่งค่ะ มี2รอบ
นะคะที่คุณหมอนะคะที่เราเห็นในไลฟ์ประจำนั่นคือนายแพทย์เจตบุญยวงศ์วิโรจน์รองผู้อำนวยการภารกิจด้านปฐมภูมิโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ
นักเรียนที่จบจากการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 2564 จำนวน 2 ราย มอบโล่ประกาศเกียรติคุณแก่นักเรียน
ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี มีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับของสังคม
มนัสน้อมกตัญญูครูของฉัน เทพอำนวยอวยสุขทุกคืนวัน ลูกดอกบัวสัญญามั่นมิลืมเลือน
และท่านผู้มีเกียรติ ซึ่งชุมนุมกันอยู่ณสถานที่นี้ว่า ข้อหนึ่ง ข้าพเจ้ามีใจกตัญญู รู้คุณชาติ
ชื่นทุกคืนวัน สารพันสมหวังดั่งใจเธอ ขอบพระคุณ
ขณะนี้นะคะพิธี ขอขมาลาครูรอบแรกก็เสร็จสิ้นลงแล้ว เด็กๆ มารวมกันที่โดมมารับอาหารและมารับเหรียญนะคะ มาแสดงความชื่นชมยินดีถ่ายภาพร่วมกันที่โดมนะคะ มีคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองก็มาแสดงความยินดีด้วยนะคะ นี่คืออาหารนะคะ มีคุณครูประจำชั้นมาคอยดูแลความเรียบร้อย คุณครูประจำชั้นที่อยู่ในดวงใจกันไหม
เอาอย่างมา ใครยังไม่ได้เหรียญอีกมีไหมลูก อ่ะ
เด็กๆมาถ่ายภาพ เป็นที่ระลึกกัน ถ่ายภาพกับคุณครู มีผู้ปกครองค่ะ มาให้กำลังใจ อันนี้ห้องแม่เตือนเหรอ
6/5ห้องเตือนค่ะ
6/5
ให้ทานข้าวกันค่ะ
เตือน
ค่อยๆถ่ายรูป นี่ผู้ปกครองมาร่วมแสดงความ
โอ้ท่านผู้ปกครองแสดงความยินดีด้วย สุดยอด
กินให้อิ่มก่อนลูกกินให้อิ่ม
อร่อยไหมอร่อยไหม
ตอบสิลูกตอบ
อร่อยไหมคะอร่อยไหมครับ อร่อยครับทำไมเกิดมาหล่อ
ชื่อน่ารักเลยชื่อคิว
พี่จิว
คิว
ได้ตำแหน่งด้วยอ่ะ ได้ตำแหน่งด้วยมิส
เหรียญเนี่ยลูก
โชว์เหรียญ สุดยอด นี่ ได้โรงเรียนกันหมดหรือยังโอ้ชื่นชมด้วยนะได้เหรียญด้วย เก่งคนเก่ง ทางด้าน นู้นเป็นผู้ปกครองนะคะ ของเข้ามา รอรับลูกแล้วมาชื่นชมยินดีกับลูกด้วยค่ะ นักเรียนที่เข้ามาผู้ปกครองที่เข้ามาในโรงเรียนของเราก็ผ่านการตรวจ ATK ผ่านการคัดกรองเรียบร้อยค่ะ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ แล้วครูออนจะได้นำเสนอคลิปต่อไปว่าโรงเรียนของเราจะจัดกิจกรรมอะไรให้กับลูกๆของเราบ้างนะคะแล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ